กลุ่มชาติพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์ของจังหวัดสตูลก็มีกลุ่มมานิอยู่เหมือนกันนะครับที่ปัจจุบันชาวมานิเองก็ได้รับโอกาสทางการศึกษากันมากขึ้นนะครับก็ได้มีโอกาสไปร่วมเข้าเรียนในระบบเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นชาวบ้านในชุมชนถ้ำภูผาเพชรถิ่นที่อยู่ของชาวมานิก็เลยทำตุ๊กตาน้องมานิเป็นของที่ระลึกสุดน่ารักขึ้นมาครับไว้เป็นของฝากให้บรรดานักท่องเที่ยว เอกลักษณ์โดดเด่นด้วยผมหยิกตาโตและผิวคล้ำนะครับสะท้อนถึงลักษณะของชาวมานิได้อย่างชัดเจนนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์โดยชุมชนถ้ำภูผาเพชรตำบลปานพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของชนเผ่ามานิซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์มานิครับเป็นกลุ่มชนที่ยังคงดำรงชีวิตด้วยวัฒนธรรมหาของป่าล่าสัตว์ดำเนินชีวิตท่ามกลางธรรมชาติอย่างกลมกลืนนะครับเขาจะมีป่าเป็นแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญในพื้นที่ภาคใต้แต่ปัจจุบันพื้นที่ป่าในภาคใต้เริ่มลดลงเสื่อมโทรมไปมากครับถือว่าแหล่งอาหารก็ขาดแคลนตามไปด้วยชีวิตชาวมานิก็ต้องปรับเปลี่ยนและก็มีโอกาสเรียนรู้เข้าสังคมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะด้านการศึกษามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปพัฒนาแล้วก็พาน้องๆมาเรียนในระบบการศึกษาแล้วหลายคนด้วย และนอกจากตุ๊กตาแล้วนะครับทางกลุ่มเขาก็ยังผลิตสินค้าอื่นๆภายใต้แบรนด์มานิครับอย่างปลอกหมอนอิงมีกระเป๋ามีเสื้อพวงกุญแจน้องมานิทั้งหมดนี้เป็นงานฝีมือที่ทำด้วยความประณีตนะครับมีราคาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า บาทไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ การช่วยอุดหนุนซื้อสินค้าเหล่านี้ครับไม่เพียงแต่ได้ของน่ารักกลับบ้านแต่ยังเป็นการสนับสนุนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชนเผ่ามานิให้คงอยู่ต่อไปครับสามารถไปเที่ยวกันได้ที่ถ้ำผาเพชรถ้ำภูผาเพชรนะครับแล้วก็จะมีถ้ำที่สวยงามวันนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตที่น่าสนใจอื่นๆอีกด้วยครับ
ตุ๊กตามันนี้นะคะมันนี้ก็คือเหมือนเรามีวิถีชีวิตของชนเผ่ามันนี้ที่อยู่ในพื้นที่นะคะซึ่งจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวแล้วพอดีชุมชนนะคะ คิดมาจัดทำเป็นของที่ระลึกนะคะก็คือตุ๊กตามันนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้าไปเยี่ยมชมถ้ำภูผาเพชรนะคะได้มีของฝากของที่ระลึกนะคะเพื่อระลึกถึงว่าครั้งหนึ่งเคยไปเที่ยวที่ถ้ำภูผาเพชรนะคะที่จำหน่ายนะคะเราก็มีที่ที่ทำการก็คือที่ถ้ำภูผาเพชรนะคะแล้ว ที่อำเภอมะนังนะคะที่ศูนย์ โอท็อปของอำเภอมะนังนะคะแล้วส่วนใหญ่จะออกบูธกับหน่วยงานต่างๆนะคะแล้วก็ภาคีเครือข่าย
ใครที่สนใจอยากซื้อผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ สอง หก นะครับหรือว่าหาซื้อได้ตามศูนย์โอท็อปที่อำเภอมะนังและบูธงานต่างๆครับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของการหยิบยกวัฒนธรรมประเพณีที่อยู่ในชุมชนท้องถิ่นอัตลักษณ์ของคนในชุมชนออกมาถ่ายทอดเป็นสินค้ากันนะครับเผื่อใครมีโอกาสไปเที่ยวถ้ำภูผาเพชรก็อย่าลืมอุดหนุนของเหล่านี้กันด้วยครับ